คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับผม ต้องใช้ประสบการณ์และก็ฝีมือนะครับผม
นี่นะครับ ตอนนี้ผมมา ดักรอพี่เอสนะครับ อยู่ที่หน้าอบจนะครับผม พี่เอสอยู่ไหนแล้วพี่ ลงเนินมาก็เจอผมพอดีนะครับ เลยปั๊มเชลมาหน่อยครับผม พี่หนึ่งอยู่หนองค้าครับ เดี๋ยวผมก็ จะตามพี่ไปแหละ พี่อยู่ขวาสุดเหรอ แม่งเอ้ยเข้าไม่ได้วะ เข้าไม่ได้วะรถมาบานเลย นี่ครับดูลงทุเรียนนะครับเต็มเลย โอ้โหเจอแล้วครับพีเอสไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ต้องไล่นะครับตอนนี้ ไฟแดงนะพีเอสไม่แตะเบรกเลยไง โอ้โหนี่ครับ ใส่มาร้อยเท่าไหร่นะเนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ <laughs> พูดจะเสียเลย นี่นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับพี่เอสนะครับรถคันข้างหน้านะครับผมนี่ครับคันที่ใส่ตะกร้านะครับไม่ไม่ใช่รถทุเรียนข้างๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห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  นี่ ดูดูก่อน ไปแล้วครับผมออกตัวนะครับ ครับพี่ ยังไม่รู้เลย เสร็จทำนาก็แหละ ดูครับปั๊มเอสโซฝั่งนี้นะครับเต็มเลยครับไม่ได้เอาเรื่องของเขาเลยพี่ นี่ครับมาแล้วครับพี่เอส พี่เอสมาแล้วครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนนะครับผม ปล่อยไปเลยนะครับ นี่ครับ รถแม่ค้าครับอยู่ข้างหลังด่วนเหมือนกันนะครับเงาะเริ่มโผล่มาด้านข้างนะครับตอนนี้ นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวพี่หนึ่งต่อนะครับที่หนองค้านะครับตอนนี้พี่หนึ่งจอดอยู่ที่ปั๊มปตทหนองค้านะครับผม ตอนนี้ไล่ตูดพี่เอสไปก่อนนะครับดูรุ่นพี่เขาด่วนนะครับว่าเขาด่วนกันยังไงนะครับ ไปแล้วครับ <laughs> ยาวไปครับยาวไปครับตอนนี้ครับ ดูเอาครับว่ารถเปล่าหรือรถหนักนะครับ วิ่งนะครับ ก็คิดดูนะครับ ตอนนี้ รถผมวิ่งอยู่แปดสิบเก้านะครับ ดูครับผม พีเอสไปแล้วครับผมมีเบรกหรือเปล่าวะนะพีเอส ดูรถผมร้อยกว่าแล้วไปแล้วก็ไปเหมือนรถเปล่าครับผม โอ้โห นี่เลยครับสายด่วนนะครับผม นี่แหละสายด่วนสายด่วนของแต้นะครับสายด่วนของแต้นะครับโยกไปแล้วครับออกซ้ายไปแล้วครับผม ขวาไม่ได้ครับออกซ้ายไปแล้ว นี่นะครับสายด่วนต้องอย่างนี้ครับ โอ้โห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  ออกเข้าเข้าออกนะครับผมดูครับซ้ายขวาไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ติดไฟแดงครับตอนนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่นะครับพี่เอสพี่เอสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มืดตึ๊บเลย ไปแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะตามไปถ่ายพี่หนึ่งนะครับผม พีเอสนะครับ พีเอสสับปะรดซิ่งนะครับผม พันไล่มาเลยเหรอ ข่าวน้อยอะพี่ โดครับพีเอสไปแล้วครับ นี่คือตลาดเนินสูงนะครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมที่ตลาดเขาขายผลไม้กันเยอะๆนะครับ ไปแล้วครับพีเอสครับโอ้โหด่วนจริงครับของแท้ บอกเลยว่าด่วนจริงครับคันนี้ โอ้โห โอ้โห ดูครับรถจอดซื้อผลมงละไม้กันเต็มข้างทางไปหมดครับตอนนี้นะครับหน้าผลไม้ที่จันทร์นะครับผม ดูครับคันนี้ก็ใส่ทุเรียนนะครับ โอ้โหโอ้โห ไล่ไม่ทันนะครับ ตอนนี้พีเอสปลายทางคือตลาดไทย นะครับผม นี่นะครับ สมัยผม ด่วนก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ดูครับ ไปแล้วครับผม โอ้โห รถเปล่าเนี่ย รถเปล่านี่หลบเลยดีกว่า รถบ้านนี่หลบเลยดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ตอนนี้ยืนอยู่ร้อยสามนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้คือโค้ง ทางเข้าท่าใหม่นะครับ โอ้โห พี่เอกไม่ พี่ พี่เอสไม่นั่นเลยนะครับ พี่เอสไม่แตะเบรกสักนิดเลยครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ โอ้โห เกาะครับ เกาะ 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 เกาะเลนในครับผม ไปแล้ว จะไล่สิบล้อหรือเปล่าตอนนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อยู่ที่ร้อยกว่านะครับ ตอนนี้ไปแล้ว โอ้โห รถเก๋ง รถบ้านคันนี้ครับ ออกมายูเทิร์นตัดหน้าครับ สิบล้อสมหวังนะครับ สิบล้อสมหวัง โดนสวนไปแล้วครับ โอ้โห ยาริสคันนี้มาปิดครับ มาปิดลอยอีก ปิดลายอีก ไปไม่ได้ครับ ติดหกล้อข้างหน้าอีก โอ้โห ไปนะครับผม นี่ครับ รถด่วน โอ้โห รถเก๋งคันนี้ไม่กล้าไป แตะเบรกอีก ชิบหาย หกล้อคันนี้ โอ้โห ให้ทางนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เห็นตูดอยู่ไกลๆ ไล่ทันหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้ไล่อยู่ ไล่แล้วครับ ร้อยสามสิบครับตอนนี้ ร้อยสามห้า ร้อยสี่ครับ โอ้โห ดูครับพี่เอสเกาะเลนในครับผม นี่ครับ เข้าโค้งไปแล้วครับ เกาะเลนในครับ โอ้โห โอ้ปีนี้เขาทำทางใหม่ครับ ทางดีครับ เมื่อก่อนมีแต่หลุมครับโค้งนี้ ไปเลยครับพี่เอสเกาะเลนซ้ายครับ เกาะไปแล้วครับ โอ้โห โหดจริงๆครับ สายด่วนนะครับ โอ้โห โน่นครับมีรถผลไม้อีกสองสามคันนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ พวกนี้ ถนนหลวงนะพี่ไม่ใช่ที่เลี้ยงหมู โอ้โห เลี้ยงหมูอยู่ได้ ดูเพียรจะไปทางไหนครับโอ้โห ออกซ้ายไปแล้วครับ ทำไมมันเบรกไว้งั้นนะ โอ้โหไล่ไปแล้วครับไล่ไปแล้วครับ เพียรไปแล้วครับไปแล้วไล่แซงหมดเลย นี่ครับไอ้นี่พวกเขาด่วน ด่วนแบบเด็กๆครับพวกนี้ <laughs> ดูของแท้เข้าไปครับดูของแท้เข้าไป นี่ครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ตัวแสบของจันนะครับผมอยู่ข้างหลังพีเอสนะครับแล้วก็ข้างหน้ามีสองสามคันนะครับผมที่ไล่อยู่สิบล้อตอนนี้ก็ไล่ตามตูดมาแล้วนะครับ สายเป็นไงบ้างครับพีเอสออกสายไปแล้วครับ ซัดไปแล้วครับผมปาดเข้าขวาครับ นี่ครับของจริงนะครับรถด่วนของจริงนะครับ รถด่วนของจริงต้องอย่างนี้นะครับผม ดูไมค์ก่อนครับ โอ้โห นี่นะครับ นี่ครับเวลาด่วนนะครับ ต้องอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูยาวๆนะครับผม นี่ครับเงาะบุญสมนะครับของแท้นะครับผม นี่ครับมีคันหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับรถผลไม้นะครับผม หน้าพีเอสมีคันหนึ่ง นี่ครับนายามสิบหกโลระยองแปดสิบห้ากรุงเทพสองร้อยเจ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้วยสะท้อนนะครับผมหนองค้านะครับ นี่ครับไล่มาครับ นี่ทุเรียน โอ้พี่เอสทำไมเข้าขวาไม่ล้อซ้ายพี่ ไม่ล้อซ้ายอ่ะ นี่ครับสายด่วนเขาต้องมาอย่างนี้ปื๊ด ปื๊ด นี่ครับสายด่วนเขาต้องมาอย่างนี้เนี่ยกึ๊บ นี่ต้องมาอยู่ข้างหน้านะครับนี่ครับวิธีการด่วน นี่ครับ เรามาหน้าไฟแดงนะครับปึ๊บนี่ครับสไตล์ด่วนต้องมาอย่างนี้นะครับ
คลิปนี้ก็ขอให้ดูด้วยความระมัดระวังนะครับผม เพราะว่า ต้องสะสมประสบการณ์นะครับผม ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับผม อันนี้คือเป็นงานด่วนเนาะ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่งเที่ยวไทยTV ด้วยเด้อ บ๊ายบายครับ